ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 527 ตอน ทายาทธรรมหลวงปู่สวงพระอาจารย์ชน เรื่องราวของพระอาจารย์ชน จากคำล่ำลือของเสียงเล่าต่อๆกันมา ถึงเรื่องที่พระอาจารย์ชนได้ติดตามหลวงปู่สวง ทางทีมถ่ายทำจึงเดินทางไปสัมภาษณ์ท่านทันที แต่ที่ผ่านๆมา ท่านมักจะไม่ให้ใครสัมภาษณ์ท่าน ทางทีมงานจึงวัดดวง ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ นั่นคือ ต้องขอกับหลวงปู่สวงว่า ขอให้เดินทางไปกลับราบรื่นและฝนฟ้าอย่าตก รวมถึงให้พระอาจารย์ชนเมตตาให้ทางช่องถ่ายทำการสัมภาษณ์ และที่ไปในวันนั้น ขออย่าให้มีญาติธรรมมากราบท่านเยอะๆเพื่อสะดวกในการถ่ายทำ เพราะจากคำบอกเล่าว่า บางวันมาหาท่านท่านก็ไม่พูดด้วย ทางทีมงานจึงวัดดวง และพอมาถึง ท่านไล่ให้ไปจุดธูป ทางทีมงานก็ไม่รู้ว่าการที่ท่านไล่ให้ไปจุดธูปนั้น คือท่านต้องการที่จะรู้ภายในจิตใจของเราว่า เรามาด้วยจุดประสงค์ดีหรือไม่ จนทุกอย่างที่เรากลัวกลับตาลปัตร ท่านเมตตาทีมงานอย่างมาก เรามานึกย้อนถึงในสมัยอดีตกัน จะมีใครเชื่อบ้างว่า จากเด็กชายที่วิ่งเล่นตามประสาวัยเด็ก เมื่อจบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 6 แล้ว เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างโดนลิขิตมา ให้เด็กคนนั้นต้องก้าวเข้าไปสู่เส้นทางสายธรรม โดยการบวชเป็นสามเณร และจนกระทั่งได้เจอกับหลวงปู่สวง นี่ไม่ใช่แค่เพียงเหตุบังเอิญเท่านั้นที่ทำให้หลวงปู่สวงยอมให้สามเณรน้อยคนนี้ออกติดตามหลวงปู่ถึง 13 ปี สามเณรน้อยรูปนี้จะต้องมีอะไรที่พิเศษ หรือว่ามีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่สวงมาก่อนอย่างแน่นอน มิฉะนั้นหลวงปู่สวงคงจะไม่พาสามเณรให้ติดตามไปทุกหนทุกแห่งนานขนาดนี้ เพราะด้วยเหตุที่หลวงปู่เอง ท่านชอบสันโดษ ชอบไปไหนมาไหนเพียงลำพัง แล้วเหตุไฉนจึงยอมให้เณรน้อยติดตามไปด้วย เมื่อคลิปที่แล้วที่หลวงปู่สวงได้สอนพระอาจารย์ชนว่า ไม่ต้องไปยึดติดหรือว่าใส่ใจกับคำที่ใครกล่าวหาว่าเราเป็นพระติงตองบ้างเป็นพระบ้าบ้าง และพระอาจารย์ชนจะทำได้ตามที่หลวงปู่สอนหรือไม่ แล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอีกในระหว่างการติดตามหลวงปู่สวง เรามาฟังพระอาจารย์ชนเล่าต่อกันเลยครับ
แล้ววาจาของท่านศักดิ์สิทธิ์ ทุกประการ แต่เมื่อว่าตอนนั้นคือฉันเป็นเด็กน้อยไม่รู้ภาษาตาสีตาสา แต่เมื่อหลวงปู่บอกว่าถ้า ท่านแยกไปแล้ว ถ้าเขาพูดสิ่งใดประการใดมาเขาก็บอกว่าท่านเป็นพระบ้าฉันก็ต้องทำตัวให้บ้าไป พระติงตองท่านก็ต้องทำตัวให้เป็นพระติงตองไป ในสิ่งเหล่านี้ทุกอย่างคือล้วนแต่ครูบาอาจารย์สอนมาโดยดี ครูบาอาจารย์ของฉันนั้นเป็นที่เคารพ แล้ว ฉันก็ได้เกิดมาทุกอย่าง ทุกสิ่ง ในตัวของข้าพระเจ้าแล้วทุกอย่างนั้น ก็ได้เราเรียนมาจากหลวงปู่โดยที่แท้จริง แต่มาภายหลังว่าลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มีเยอะแยะ นั้นคือฉันก็ไม่ทราบ โดยดี แต่เพียงว่าฉันไปอยู่เขาพนมตะแบงอยู่ฝั่งเขมรนั้น ไม่มีใคร มีฉันกับหลวงปู่ แล้วก็ หลวง ปู่ฤาษีพวกฤาษีทั้งหลาย หารูป ที่สถิตอยู่รับใช้หลวงปู่อยู่ แต่ฤาษีในห้ารูปนั้น หลวงปู่ก็ทดสอบทุกอย่างในทางผ่านของเสือสมิงหรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มันดุร้ายหลวงปู่ก็ทดสอบว่าให้พวกฤาษีห้าคนนั้นไปนั่งดู ว่า มันดีหรือไม่มันผ่านหรือไม่ ถ้าไม่ผ่านหลวงปู่ก็ไม่ให้รับใช้หลวงปู่อีก ดังนั้นก็ทดสอบไปตลอดมา จนกระทั่งหลวงปู่ กลับมาอยู่บ้านรุน มาอยู่บ้านรุนแล้วหลวงปู่ก็ ฉันก็ได้เจอแค่ครั้งเดียว ตอนที่หลวงปู่มาอยู่บ้านรุน ในชีวิตของฉันอยู่กับหลวงปู่มาแค่13 ปี แล้วก็ได้ถ่ายทอดวิชาต่างๆจากหลวงปู่มาปากต่อปาก ไม่ได้เขียนแล้วไม่ได้จดไว้ หลวงปู่เขาห้ามไว้ไม่ให้จดไม่ให้เขียน รู้ได้เฉพาะตน ดังนั้นเราก็ถือปฏิบัติมา ทุกอย่างทุกประการ ใน หลวงปู่ สั่งสอนมา แล้วก็พอสมควร ทุกอย่าง ในอาตมาที่ได้ศึกษามา13 ปี จากหลวงปู่ที่แท้จริง
แล้วตอนนั้นหลวงปู่สวงได้ให้ ของอะไรพระอาจารย์บ้างไหมครับ
มีให้ วิชาเราเรียน แล้วก็พระองค์หนึ่ง ไม่รู้ว่าพระนั้น มันเป็น งาหรือเป็นอะไรก็ไม่ทราบแต่เพียงว่าหลวงปู่นั้น ถ่ายทอดวิชาให้แค่นี้
แล้วท่านพระอาจารย์มาอยู่ที่วัดนี้นานหรือยังครับ
มาอยู่2 ปี
แล้วก่อนหน้านี้พระอาจารย์อยู่ที่ไหน
อยู่สระบุรี
สระบุรี เป็นวัดหรือเป็นอะไรฮะ
เป็นวัด
ครับ แล้วมาอยู่ที่นี่เป็นอะไรฮะ
เป็น พระตีปรึกษาของเจ้าอารวาสของเจ้าวาด
คือเป็นผู้ช่วยหรือว่าเป็นเจ้า
ใช่
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ใช่
ครับ แล้วจากที่โครงสร้างที่เราเห็นนั้นที่เป็นโบสถ์กลางน้ำนั้นเริ่มก่อสร้างมานานหรือยังครับ
ก็ เริ่มตั้งแต่เบื้องต้นมา แต่ตอนนี้ยังหยุดก่อน เพราะเราต้องรอพระพุทธรูป สร้างพระพุทธรูปแล้วเสร็จเรียบร้อยจึงคืนจะมุงหลังคา แล้วก่อฝาผนัง
พระพุทธรูปที่เราได้สร้างหรือยังครับ
เพราะ พระพุทธรูปออกแบบแล้ว คือนาปรก
หน้าปก
แล้วโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จภายใน5 ปี ให้สมบูรณ์แบบ ทุกอย่าง จับแตะต้องได้ใช้สอยได้ในพระพุทธศาสนา
พระประธานในโบสถ์นี่ต้องเจาะจงว่าต้องเป็นหน้าปรกเหรอครับ
เจาะจงเป็นนาปรก เพราะสถานที่ณตรงนี้ชาวบ้านเขาเราลือกันว่า ในสระนี้ มันมีพญานาค ดังนั้นต้องการว่าสร้างนาปลก เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นมิ่งขวัญใจ กับชาวบ้านทุกอย่าง ให้ลุล่วงไปโดยดี
อีก5 ปีภายใน5 ปีต้องให้เสร็จแล้ว
5 ปีให้เสร็จจับแตะต้องได้ฉลอง
ครับ ทางช่องท่องตำนานไปกับบริชัยก็อาจจะเป็นสะพานบุญส่วนหนึ่งที่จะบอกบุญ FC ให้มาร่วมกันช่วยกันสร้างโบสถ์กลางน้ำ ที่วัดหนองบัวหิ่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปตามที่พระอาจารย์ได้บอกเอาไว้นะครับ แล้วถ้างบประมาณการสร้างนี่มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็มัน ใช้เสร็จสมบูรณ์แบบไม่เกิน50กว่าล้าน
50 กว่าล้านนี่อยู่เหรอครับไม่อยู่
50กว่าล้านนี้ก็ยังไม่อยู่นะ
<laughs>
เพราะโบสถ์นี้โบสถ์ใหญ่ แล้วมหาศาล
ครับ
กับ ไว้ในพระพุทธศาสนา เป็น มิ่งขวัญ กำลังใจ ทางหมู่บ้านหนองบัวหิงด้วย
ครับ แล้วตอนที่ติดตามกับหลวงปู่สวงนั้นอยู่ที่ภูตะแบงแล้วก็ตามหลวงปู่ลงมาที่ประเทศไทยด้วยป่ะฮะ
เปล่าแยกทางเดิน
พระอาจารย์ไปทางไหนอ่ะหลวงปู่มานี่หรือไง
ฉันมากลับบ้าน
อ๋อกลับบ้านบ้านพระอาจารย์ที่ไหนฮะ
อยู่ที่อำเภอกระสัง
กระสัง
จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อ
ตำบลสองชั้น
แล้วหลวงปู่สวงก็แยกกันเลย
ใช่
แล้ววันก่อนที่จะแยกกับหลวงปู่นั้นได้พูดอะไรกันไหมครับ
ก็เพียงน้อยใจกับหลวงปู่
ว่า
ที่เรื่องเขียนเลข หวยมันจะออกตัวไหนอย่างเงี้ย
ครับ
อยากให้เขียน เหมือนหลวงปู่บ้าง
อ๋ออยากจะได้วิชานี้
แต่เมื่อหลวงปู่ไม่ให้ก็ไม่อยู่
อ๋อ
ก็เลยก็แยกทางกันมาตรงนี้ประเด็นนี้
อืม แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่คงให้พระอาจารย์แล้วใช่ไหมเขียนเลขอ่ะ
ไม่ยังไม่ให้
<laughs>
จนกระทั่งในปัจจุบัน
ครับ
แต่อย่างอื่นหลวงปู่ไถ่ทอดให้หมดทุกอย่าง
ครับ
เหลือประเด็นเดียวเนี่ย
ครับ
คือท่านไม่ให้
ดีแล้วครับเอาแค่ให้เรารักษาผู้คนแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนให้บรรดาพวกสัตว์โลกทั้งหลายแหละก็เราก็ได้บุญมากมายเหมือนกับผมที่เป็นสะพานบุญให้นะครับ
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วย
โอ้แล้วอีกตั้ง50 ล้าน
เราต้องช่วยกัน
ครับผม
ทุกอย่าง
50 ล้านโบสถ์นี่ อ๋อที่แยกทางก็เพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้สอนการบอกหวยให้
วิชานี้ใช่ถูกต้อง
ก็เลยน้อยใจปู่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ อายุ26
26
จ้ะ
แล้วหลวงปู่บอกเลยน้อยใจก็แยกทางกันเลยอะไรเงี้ย
ใช่บอกไม่อยู่แล้ว
แล้วหลวงปู่ว่าไงฮะ
ก็แล้วแต่ อย่างนั้น
ตอนนั้นถ้าพูดเป็นเขมรพูดยังไงฮะ
พูดเป็นเขมรบอกว่า สรายแต่งเจ็ดพระองค์มาจ้า ปรุธาโลเอากับไทยทอดมาออยบานมาเทย ก็เนาแต่มา มุยตีดเลยเบี้ยมันบาน เลยก็เบี้ยมัน พอเจ็ดตรองบอลตรอ เลยแต่มาก็ เจงปีลเอามอ จอปีเลอพนมตะแบงมาเลย ก็เหาะมอสระเวน เหาะมอหนึ่ง บุรีรัมย์
แล้วหลวงปู่ตอนนั้นที่แยกกันหลวงปู่บอกไหมครับว่าหลวงปู่จะไปไหนต่อ
หลวงปู่ไม่บอก
แล้วตอนที่แยกกับหลวงปู่ในวันนั้นไม่รู้สึกว่าใจหายเลยครับ13 ปีที่ผ่านมา
ไม่ใจหาย
โอ้
ไม่ใจหาย
เด็ดเดี่ยวเลยนะฮะ
ไม่ใจหาย ลงมามีอะไรเกิดขึ้นก็เกิดไป ตายคือตาย จบ ลงมา พันจีวรกับแอลมาลงมาเลย แล้วมาถึงบ้าน ญาติพี่น้อง เขาก็บอกว่าไหนบอกว่าตายแล้วอ่ะ อย่างเงี้ย แต่เมื่อว่า ในวาระสุดท้ายมันยังไม่ได้ตาย อย่างเงี้ย
แล้วตอนที่อยู่กับหลวงปู่นั้นพระอาจารย์ได้เห็นอภินิหารของหลวงปู่บ้างไหมครับ
ก็ไม่เห็นอภินิหารสิ่งใดๆประการใดก็เล่นว่าวอยู่นั่งคุยกันอยู่ แต่อันที่จริงตอนที่ ฉันไปอยู่กับหลวงปู่นั้น อันที่จริงแล้วหลวงปู่ เราเป็นผู้รับใช้หลวงปู่นะ
ครับ
แต่หลวงปู่รับใช้เรานะ
จากคำพูดที่ว่าหลวงปู่ค้ำจุนสามเณรชนนั้น มีความหมายว่าอย่างไร แล้วทำไมหลวงปู่ถึงได้ให้ความเอ็นดูต่อสามเณรชน ติดตามรับชมในคลิปหน้า แต่อย่าลืม ศิษย์หลวงปู่สวงสายพระอาจารย์ชนลูกศิษย์สายตรงเพียงหนึ่งเดียวที่ได้ออกติดตามหลวงปู่สวงนานถึง13 ปีและยึดหลวงปู่เป็นแบบอย่างปฏิบัติตนตามคำสั่งสอนของหลวงปู่ตลอดมา บัดนี้ ท่านได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองบัวหิ่งจังหวัดลพบุรี ท่านมีความประสงค์ที่จะสร้างโบสถ์กลางน้ำที่สวยงาม และร่มเย็นไปด้วยน้ำที่ล้อมรอบโบสถ์ ขณะนี้ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างได้เพียงส่วนฐานของโบสถ์เท่านั้น ยังต้องใช้ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากกว่าจะแล้วเสร็จเป็นโบสถ์ เพื่อเป็นศาสนวัตถุให้กับวัดหนองบัวหิ่ง และพระพุทธศาสนาสืบต่อไป จึงใคร่เชิญชวนลูกศิษย์หลวงปู่สวงผู้ใจบุญทุกท่าน ร่วมบริจาคปัจจัยคนละเล็กคนละน้อยเพื่อร่วมกันสร้างโบสถ์กับพระอาจารย์ชนศิษย์หลวงปู่สวงให้สำเร็จตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ ทุกท่านสามารถร่วมบริจาคปัจจัยได้ที่ ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดหนองบัวหิ่ง ทุนสร้างอุโบสถ